เอากราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้จะมาเล่นไอ้ไก่กาก ไอ้ไก่เต้นโยโย่นี่นั่นเองจริงมันมีไก่กากผู้หญิงด้วยนะ แต่ว่า เราเคยเล่นแล้วล่ะ แต่ว่า อันแรกที่เราเคยเล่นสุดก็จะเป็นตัวเนี้ย อันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้นะฮะงั้นเราจะมาเล่นอันนี้กันนะฮะ ซึ่งมีคน มีคนคอมเมนต์ว่ากว่าจะลงคลิปด้วย ใช่ เป็นใครไปไม่ได้ แน่นอนอยู่แล้ว เพราะคนดูก็มีแค่คนเดียวเนาะ วิดีโอเนี่ย ขอฝากบอกเพื่อนหน่อยนะฮะ เขาบอก เขาบอกเลยว่า ช่วงนี้เราอาจจะไม่ค่อยลงคลิปสั้นนะ อาจจะลงวิดีโอบ่อยนะค่ะแล้วเพิ่งไปซื้อปืนใหม่มา ซึ่งเราเล่นแบบผีนั่นเอง ได้เงินโคตรเยอะ แปดสอง แปดสิบสามบาท เนี่ยตรงนี้เลยแบบผีนะคะ เข้าไปเลย วิธีการเล่นนะ เราก่อนเราไก่หายตัวไปก่อน ครั้งที่สี่เออ มีเพื่อนอีกคนนะ โอ้ ห้าสิบสามดอลลาร์เลยเหรอ โอ้ยไปเก็บของเขานะ ตูมันไม่ไล่ใช่ไหมโอ้หลอกอีกแล้วมันเราโดนล็อก โอ้ยไปยิงโดนยิงโดนนี้ก็ตายตายตายโอ้ยมันกระตุกแล้วมันเพิ่งเข้า โอ้ยกระตุกมากทุกคนเก็บได้สามอย่างค่ะ โอ้เออเออเอออ้ายช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเออเออกระตุกอีกมันจะมาโดนอีกตายเลยไปตายตายพอดีเลยเพื่อนเก็บของได้เกิดมาโคตรโชคดีอ่ะเคยเป็นอย่างนี้สามรอบแล้วเกิดมาปุ๊บเจอของปั๊บมีคนไปเก็บของอยู่ว่าเก็บของนี้ครับเพื่อนไปเก็บของนี้ก็คือมันจะมีเจ้ารูปพวกนี้ให้ทุกคนเห็นอยู่นะเอออืมเต็มเต็มไว้โอ้โหโอ้ยของง่ายเยอะเกินเนี่ยที่ซ่อนศัตรูที่มันจะมีโอ้รอบแรกกับปีศาจเข้ามาเลยนะมันจะมีเต็นท์อยู่นะ มันจะเป็นเต็นท์ค่ายนะให้ทุกคนก็ไปบนหัวค่ายเลยนะ ด้านบนค่าย ถ้าทุกคนขึ้นไปด้านบนค่าย ถือว่าเยี่ยมเพราะว่าด้านบนค่ายศัตรูมันขึ้นไม่ได้สักตัวเลยนะ หาค่ายแบบนี่ที่ขึ้นที่ขึ้นเครื่องบินมันอยู่นี่ อย่างที่ขึ้นเครื่องบินมันอยู่นี่ นะ ต้องเก็บอีกเยอะแล้วคลิปมันก็ต้องยาวดิ ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้คลิปยาวนะ ถึงไม่ตาย ไม่ตายโอ๊ย โอ๊ย บอกเลยนะปืนนี้หนึ่งกระสุน คิดว่าเราควรไปตรงนี้ก่อนนะ ใช่ ไม่ควรไปตรงนี้ มันอยู่ด้านบนนั้นเนี่ย ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ มันอยู่ด้านบน โอ๊ยเพื่อนคิดว่าโอ้ หนีดิ เพื่อนพาอะไรมาโอ้ อันนี้ค่ายทุกคน นี่ทุกคนขึ้นไปบนค่ายเนี่ย ประตูมาไม่ได้บอกเลยค่ะประตูชิวๆให้เพื่อนเก็บไปก่อนนะให้เพื่อนเก็บไม่ต้องเก็บ มันมาเข้าไป โอ้ยยิงพิษบ้างไม่ได้เนาะ มันจะตายแล้วเนาะ มันก็อยู่ตรงนู้น เจอกูแน่ เอ๊ะบอกเลยห้ามลงนะจ๊ะไม่งั้น สุขีนะจ๊ะเขาเกิดกับเพื่อนอีก โอ้ยเฉย โอ้ยแมงมุมยักษ์ ไปไหน ให้เพื่อนเก็บเอง มันอยู่ตรงไหนกัน เครื่องขนวิชาอะไรเยอะขนาดนั้น เพื่อนเขาเก็บดินหมดแล้วเนี่ย เหลือแค่สองอันนี้เนี่ย เพื่อนเขามาค่ะแล้วหนี รางวัลเนี่ย หนีดิครับ หนีดิครับหนีดิครับเฮ้ย เข้าไปแล้วก็ตาย ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม โอเคพอดีเลยทุกคน งงเลย ต้องรอให้เพื่อนขึ้นมาหมดก่อนนะเราต้องรอนาน ก็มาคนแรกเลยนะฮะ อยู่ดีก็มาเกิดที่ของดีเลยนะ ก็เคยเป็นบ้าง เราขอว่าไปตอนที่ได้เงินเลยนะคะ เอา เอ้ย ไม่ว่าไปแล้ววันนี้วาร์ปเลยครับ โอเคทุกคนอาจจะคิดว่ามันยังไม่วาร์ปนะแต่ความจริงมันวาร์ปแล้ว วาร์ปเสร็จแล้วไปเพื่อนขึ้นดิ เพื่อนยังไม่ขึ้นเหรอ เพื่อนมาหนังสือสีหายแสดงว่าเพื่อนขึ้นมา เพื่อนไม่ขึ้นมันก็ต้องรอนานนี่แหละ ไปยิงอะไรตรงนั้น ปืนเดียวกันด้วยประเด็น นี่ไงเพื่อนมาแล้ว โอเคเพื่อนขึ้นแล้วนะทุกคนไปกันเลย เราจะมืดอยู่นะ หกนาทีแล้วเนี่ย หนึ่งคลิปหกนาที อืม ได้ ไม่เหมือนเดิมเท่าเดิมฮะไปกับดอลลาร์ X P หนึ่งร้อยห้าสิบ งั้นเราจะลองไปเล่นรถแล้วนะเลเวลเก้าเก้าแล้ว มันยังเลเวลเราถึงหนึ่งร้อยแล้วนะเรากดไปตรง เอ๊ะ
คุณรู้หรือไม่ว่าทำไมการเล่นเกมทั่วไปถึงต้องเสียเงิน แต่การเล่นเกมผ่าน X World สามารถทำเงินได้ เหตุผลหลักคือเมื่อเล่นเกมผ่าน X World คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นโฆษณาจากผู้จัดพิมพ์เกม
อืม
มีเกมมากมายที่ได้รับค่าคอมมิชชั่นโฆษณาเช่น Free Fire พี ยู บี จี Mobile Legends Bang Bang และเกมดังๆอีกมากมายนอกจากนี้ เมื่อทำภารกิจของเกมสำเร็จคุณยังได้รับรางวัลบิลอีกด้วยคุณสามารถใช้บิลเพื่อโหลดเกมในราคาพิเศษจาก X World หรือแปลงบิลเป็นเงินสดแล้วถอนเข้ากระเป๋าเงินของคุณ ดีไหมที่ได้ทั้งความบันเทิงและรายได้เสริมไปพร้อมๆกันดาวน์โหลดแอปและเริ่มต้นใช้งานได้เลย
โอเค โอเค ไม่ต้องพูดเร็วขนาดนั้นก็ได้ ไม่ต้องพูดเร็วๆก็ได้ และก็จะ สงสัยจะเป็นโฆษณาให้เขาแล้วเนี่ย เราได้เป็นโฆษณาให้เขา มารอบนี้จะเล่นที่คุ้นเคยที่เคยคุ้นเนาะ เนาะ รอบนี้จะเล่นแบบหนึ่งนั่นก็คือแบบ ดังดองดิ้งดิงโดดีโดดีดองดิงดังดิงดองดิงดองดองดิงดังดังดิง แบบต่อสู้นะฮะ อ๋ออยากเป็นฝั่งขาวอ่ะ อยากเป็นฝั่งขาว เพื่อนอย่าฆ่าข่อยเด้ออย่าฆ่าข่อยเด้อ เพื่อนเขามั่นใจไหมใช่ไหม อยากเล่นแบบเพื่อนแต่เราเล่นไม่ได้ เล่นแบบเพื่อนไม่ได้ แล้วจบคลิปแล้วก็ไปเล่นแบบเพื่อนยังไงรู้ไหมทุกคนก็คือแบบ ยังไงนะ ทุกคนน่าจะเคยเล่นแล้วแหละ แบบเพื่อนก็คือเราเข้าเกมมาเราไปโบกมือหาเพื่อนอยากเล่นกับเพื่อนบอกขอเป็นเพื่อนด้วยกัน ประมาณนั้น เนาะแต่ผมแล้ว ผมเล่นกับผมเล่นเป็นเพื่อนไม่ได้ ก็บอกแล้วผมเล่นเป็นเพื่อนไม่ได้ผมอัดคลิปอยู่มันจะยาวผมไม่ได้ตั้งใจทำให้คลิปมันยาวนะ อืมก็ว่ายิงได้ โอ้ ผมไม่ได้เปลี่ยน skin ปืนเอ้ยเขาไม่ได้เปลี่ยน skin ปืนแต่ผมเปลี่ยนเด้อ ผมจะล่องหนแล้วผมไม่เอาแล้ว นะ เพื่อนตายสองอีกแล้ว อันเดอร์อันเดอร์ดูไหน อ๋อตรงนั้น เหลือตั้งสองคน ทำไมเนี่ย เล่นเป็นเพื่อนได้ไหม ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆมันต้องเล่นกับเพื่อนแต่ว่ามันเล่นกับ เล่นเป็นเพื่อนไม่ได้ทุกคน เล่นเป็นเพื่อนกันไม่ได้ ก็บอกแล้วว่าเล่นเป็นเพื่อนกันไม่ได้ เล่นเป็นเพื่อนกันไม่ได้ บอกแล้วไง อืม
ก็ กิน
<laughs>
ถึงแดดเกินไป